Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่าชั่วโมงที่ 2 ของเรานะคะ ก็ค่อยๆเคลียร์เพลงที่คุณผู้ฟังขอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะริมอ้อมก็เลยนี่เลยค่ะ เปิดเป็นเพลงแรกเพราะอยู่ในอันดับที่ 1 ของ Playlist of the Week นะคะ งานของน้องนนท์ค่ะ แล้วมาต่อกันที่แค่เธอสำหรับใครที่การขอของน้องเจฟเอาไว้นะคะ ตกหลุมรักรอบที่ล้านนะคะ จะถ่ายรูปเธอให้ถึงสักพันใบนะคะ แล้วก็มาปิดท้ายที่แตกต่างเหมือนกันกับคุณผู้ฟัง เมื่อวานนะคะ เรียกได้ว่าหลายคนเผชิญกับน้ำท่วมจนถึงวันนี้ แล้วเขาก็บอกกันต่อว่า อุ้ย มันไม่ใช่แค่วันนี้สิ มันจะมีอีกหลายวันเลย เพราะว่าอย่างในคลองแสนแสบเองน้ำก็ขึ้น อ้อมคุยกับกวงว่ากวงสรุปเมื่อวานน่ะน้ำสูงขนาดไหนถามอ้าน อ้านได้กลับบ้านหรือเปล่า อ้านก็บอกอ้านก็ไม่ได้กลับ คือเอาจริง ๆ นอนกันเกลียวเลยทีเดียวลากกันเหมือนมาเข้าค่ายอ่ะแต่มันไม่ใช่ความตั้งใจ มันคือความกลับบ้านไม่ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเอาจริงก็ต้องย้อนกลับมาหาที่ที่พักได้ เอามาคุยกับกวงว่ากวงมันท่วมขนาดไหนเพราะเรารู้อยู่แล้วฟุตบาทอะคุณผู้ฟัง มันเป็นสิ่งที่สูงกว่า ถนนใช่ไหมคะ และกลวงเป็นคนตัวสูงกวงบอกว่าอ๋อเดินบนฟุตบาทแล้วแค่เข่าเราเองพี่อ้อม ถ้าเข่ากวงก็น่องอ้อมอะเมื่อวานหลายที่หนูยังไม่มีที่อาศัยเลยแลซซี่ยังหาที่หลบเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ หลีกเลี่ยงการไปไหนมาไหนแบบไม่จำเป็น work from home ได้ก็ work from home นะคะ และนอกจากเรื่องนี้เรื่องน้ำท่วม ของ ช่วงฤดูฝนแล้ว สิ่งที่เรายังย้ำเตือนกันอยู่แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังเรื่องของโควิดนะคะ ล่าสุด Workpoint นะคะเขาก็ โพสต์นะคะส่วนหนึ่งของอาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุธาผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์ของอาจารย์จริงๆมันหลายวันแล้วแหละ ที่บอกว่าอาจารย์ก็ให้คำแนะนำว่าถ้าเกิดคุณไม่สบายเขาแนะนำว่าให้แยกตัวทันทีอย่ารอ2ขีด เพราะว่าเมื่อ2ขีดมามันหมายความว่าแพร่ให้คนใกล้ตัวเรียบร้อยแล้ว ถามว่าข้อความเนี้ย อ้อมเนี่ยเพิ่งคุยกับเพื่อนเมื่อคืนเพื่อนอ้อมแบบประสบการณ์คือเป็น ตรวจแล้วเจอ ประเด็นคือเขารู้สึกว่า เขาเหมือนจะก่อนเดินทางเขาตรวจ แล้วเขามีความรู้สึกว่าอาการไม่ดี แต่สองคนสามีกับภรรยา สามีตรวจขึ้น2ขีด ภรรยาไม่ขึ้น แต่อยู่บ้านเดียวกันไม่ออกไปไหน สามี2ขีดภรรยาไม่ขึ้นอ้าวเอ๊ะจะยังไงดี แล้วตรวจอีก ภรรยาก็ยังขีดเดียว สามี2ขีด สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเอาตัวเองไปโรงพยาบาล ไปตรวจ PCR ปรากฏ PCR เป็นทั้งคู่นะคะ จากคนที่เจอขีดเดียวพอไป PCR แล้วเป็น กลับบ้านนางไม่จบ นางเชื่อแล้วว่านางเป็น แต่นางอยากทดสอบอะไรไม่รู้ นางตรวจ ATK อีกรอบ ATK ของนางก็ยังขีดเดียวอยู่ พอเราฟังเราเลยรู้สึกว่า เฮ้ย การที่ ATK ขีดเดียวทั้งที่ PCR 2 ขีดนี่มันก็ยังไงวะ เขาก็เลยบอกว่า คุณหมอบอกว่าบางทีกว่าที่ ATK จะขึ้นเป็น2ขีดน่ะ มันคือค่อนข้างแบบเป็นตัววัน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่พีคแล้วก็ได้ มันถึงขึ้นเป็น2ขีด เพราะว่าเขาบอกว่า พออีก2วันหลังจาก PCR เขาค่อยขึ้นเป็น2ขีด ก็สอดคล้องกับที่อาจารย์เขาบอกนะคะว่า ถ้ารอให้2ขีดเนี่ยมันอาจจะแพร่เชื้อไปมากแล้วเลยก็ได้มันคือจังหวะพีคเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มรู้สึกของอาการที่เกิดขึ้น กักตัวเองไว้ซึ่งอันนี้ก็ต้องเห็นใจด้วยนะคะหลายๆที่ทำงานก็ให้โอกาสพนักงานกักตัวแต่หลายที่ทำงานพนักงาน2ขีดก็บอก5วันพอเธออย่างนี้ ก็ เอาใจช่วยคุณผู้ฟังนะคะบางทีเราก็ อยากพักอย่างไม่ใช่อยากพักเพราะอยากพักอะแต่อยากพักเพื่อให้คนอื่นปลอดภัยแต่บางที ที่ออฟฟิศไม่เข้าใจเราก็อาจจะเครียด ก็ ทำเท่าที่ทำไหวถ้าใช้วันลาหยุดได้ก็ใช้ไปเถอะ
EFM Fandom Live
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต
ใกล้แล้วนะคะวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้ตรงกับวันศุกร์เราจะได้เจอกับน้องแปลนกับคุณผู้ฟังจากจังเมลนะคะจดหมายที่ไม่ถูกเปิด สองทุ่มครึ่ง ยาวๆไปจนถึง 4 ทุ่มนะคะและอย่าลืมโทรมาหาน้องนะคะ 026658373 เรามาร่วมส่งความฟินไปด้วยกันกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan ค่ะ
EFM Fandom Live.